การเคลื่อนตัวอย่างคล่องแคล่วเพื่อเข้าไปเก็บวัตถุเป้าหมายด้วยความแม่นยำ และการเขียนโปรแกรมรองรับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นไว้ล่วงหน้า คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทีม C Square R at กำแพงแสน สามารถเอาชนะทีมคู่แข่ง สามสิบสาม ทีม จาก สี่ ประเทศ คืออินเดีย ออสเตรเลีย ศรีลังกา และไทย จนได้รับรางวัลชนะเลิศ จากการแข่งขันหุ่นยนต์ชิงแชมป์โลก ในงาน TechFest สองพันสิบเอ็ด ณ เมืองมุมไบ ประเทศอินเดีย เมื่อวันที่ เจ็ดถึงเก้า มกราคมที่ผ่านมา ทีม C Square R at กำแพงแสน ประกอบไปด้วยนิสิตชั้นปีที่ สาม จากภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์กำแพงแสน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จำนวน สี่ คน คือนายทรงวุฒินักรบ นายกวินอาวร นายเอกวุฒิชัยรัตน์ และนายวสันต์รัตนสุวรรณ ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้ได้รับโจทย์ให้สร้างหุ่นยนต์ สาม ตัว คือยานแม่ หนึ่ง ตัว และยานลูกอีก สอง ตัว เพื่อปฏิบัติภารกิจเก็บวัตถุตัวอย่างบนดาวอังคาร โดยทีมใดทำเวลาได้รวดเร็วและมีข้อผิดพลาดน้อยที่สุดจะเป็นผู้ชนะ
ก็คือเราต้องออกแบบการเดินไว้อะครับ ก็คือผมได้ออกแบบการเดินก็คือตรวจเช็คทีละสามช่องโดยใช้ โดยมีการกางปีกครับ ก็คือมันจะตรวจเช็คด้านทางด้านข้างสองข้างแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ครับ ช่วยร่นระยะทางในการเดินครับ ถ้าเกิดเจอสีก็มันก็สมมติเจอนี้มันก็จะหุบปีกแล้วก็จะวิ่งเข้าไปเก็บครับ แล้วก็เอามาคืนให้แมนนวลครับ ก็คือเราวางการเดินไว้เป็นหลักๆอะก็คือเราวางให้มันเดินไป ไปในทางที่แบบว่าให้สามารถค้นหาได้ทุกทุกช่องครับ แต่ว่าเจอกล่องไม่เจอกล่องก็ขึ้นอยู่กับเซ็นเซอร์ครับ ผมเขียนไว้ว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดเซ็นเซอร์ซ้ายเจอกล่องก็ให้มันเลี้ยวซ้ายไปเก็บกล่อง
รางวัลนี้สร้างความภาคภูมิใจให้กับสมาชิกในทีมเป็นอย่างมาก เพราะถือว่าเป็นการแข่งขันหุ่นยนต์ในระดับนานาชาติครั้งแรกของทีม และยังสามารถคว้ารางวัลชนะเลิศมาได้อีกด้วย แต่กว่าจะมาถึงวันนี้ พวกเขาต้องนำความรู้จากในห้องเรียน ทางด้านโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ระบบเครื่องยนต์กลไก และระบบไฟฟ้า มาประยุกต์ใช้เพื่อการแก้ปัญหาโจทย์ในการแข่งขัน ขณะที่หุ่นยนต์ตัวนี้ก็ยังสามารถนำไปพัฒนาต่อยอดเพื่อใช้งานจริงได้อีกด้วย
ก็คือใช้งานได้จริงกับพื้นที่ที่อันตรายครับ ก็คือพื้นที่ที่คนไม่สามารถเข้าไปได้ เช่นมี สารเคมีมีอะไรประมาณนี้ครับ ก็คือเราก็จะปล่อยหุ่นยนต์ออโต้เนี้ยไปเก็บวัตถุที่ต้องสงสัยหรือวัตถุอันตรายออกมาครับ โดยอาจจะต้องปรับเปลี่ยนก็คืออาจจะเปลี่ยนเซ็นเซอร์นี้เป็นกล้อง แล้วก็ใช้ในเรื่องของ Image Processing ในการ ควบคุมการเดินนะครับ
เป้าหมายต่อไปของพวกเขาคือการแข่งขันในสนามโรโบคัพซ็อกเกอร์ประเภทฮิวแมนอยด์หรือหุ่นยนต์คล้ายมนุษย์แข่งขันเตะฟุตบอล ซึ่งถือเป็นสนามแข่งขันหุ่นยนต์ที่ได้รับความนิยมในระดับโลกอีกสนามหนึ่ง โดยภายในปีนี้พวกเขาจะต้องศึกษาด้านโปรแกรมคอมพิวเตอร์และกลไกของหุ่นยนต์เพิ่มเติม พร้อมกับออกแบบหุ่นยนต์ตัวใหม่ โดยคาดว่าจะสามารถส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันได้ในปีหน้า วีระนันท์กันหา Voice TV รายงาน